ชิมเห็ดก่อน นี่ว่าก็มีแจ่วนำเนาะค่ะ คล้ายๆจิ้มซีฟู้ดล่ะค่ะ แต่หากบ่ได้ใส่ฮากผักชี แจ่วแซ่บเนาะค่ะ แซ่บ แจ่วส้มค่ะ หอยเชอรี่จ้ะค่ะ กำลังข้าวเช้าค่ะ 10 โมงแล้ว ข้าวปั้นใหญ่ๆ มาเด้อค่ะพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว และฝั่งต่างประเทศ มากินน้ำหวานเด้อ แซ่บอีหลี อสม. เพิ่นสิเอาเห็ดมาให้เนาะ ให้เอาเห็ดไปลงปลูกเห็ดเนาะ ให้มันเอา แซ่บ แม่นหิวข้าวแฮง ลองซิมเบิ่งคำเดียวเท่านั้น ย่างไปเก็บเห็ดมานึ่งใหม่ <laughs> ก็มักจะออกมื้อนี้ล่ะค่ะ มีดอกใหญ่ๆ สองดอกค่ะ สามดอกค่ะวันนี้ หอยเชอรี่ค่ะ มีหน่วยใหญ่ เห็ดค่ะ ดอกใหญ่แฮง เขาสอนยังฟัง เมื่อวานก่อนเนาะ เมื่อวานเป็นกระเพาะเนาะค่ะ แล้วบ่ได้กินข้าว เพราะบ่ค่อยกินข้าว กินยามถ่ายคลิปจั่งซี้ล่ะค่ะ บัดนี้ จนฮอดแบบค่ำแฮงก็เลยกินข้าว เพราะย้านมันเป็นแฮงกว่าเก่าจั่งซี้นะคะ แบบไปนอน บัดกินข้าวแล้วก็ไปนอนเนาะ ไปนอน นอนก็นอนประมาณ 5 ทุ่มนี่แหละค่ะ นอน 5 ทุ่ม ตอนกระเพาะยังขึ้นอยู่ ว่าเลยว่า อู้ ฟ้าวนอน ฟ้าวตื่น มันจั่งบ่เจ็บอีกนะคะ มันจั่งบ่เป็นกระเพาะ มันจั่ง มันขึ้นเนาะค่ะ กระเพาะมันขึ้น ก็เลยนอน เลยนอนประมาณตี 3 ตี 3 ตื่นมากระเพาะขึ้นแฮงกว่าเก่าค่ะ นั่งหึงเติบ ก็นอนบัดนี้ จนเช้า ตื่นมาจั่งเซา โอ้ย ทรมานหลาย กระเพาะถึงกินข้าวก็เป็นคือเก่า ก็ขึ้นคือเก่า แซ่บ หมกหอยสาลีบ่ค่อยได้กินดอกเด้อค่ะ มันเป็นกระเพาะ มันแฮ่งกินแฮ่งขึ้นแฮง เผ็ดค่ะ เผ็ด อิ่มข้าวแล้วค่ะ ปิดติ๊บข้าวก่อน โอ้ย เผ็ดแฮงขนาดเลย เผ็ดหากแซ่บค่ะ สีดอกใหญ่ๆ สีดอกน้อยค่ะ แซ่บ เผ็ดค่ะ สีดอกน้อยค่ะ พริกแดงอย่างเดียวเลย ใส่ไป 20 หน่วยค่ะ คำสุดท้ายค่ะ ห้าดอกค่ะ จ้ำน้ำจิ้มหลายๆ เลย คำสุดท้ายแต่ว่าท้าย ค่ะ น้ำหวานก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้ำหวานกินแซ่บแหน่เด้อค่ะ